วันนี้ขอวาร์ปมาอยู่ที่โคราชกัน1วันนะคะ เพื่อมาเยี่ยมบุคคลที่สำคัญที่สุดในครอบครัวเรานะคะ เรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคุณย่าของเรากันนะคะ
ขอบคุณออฟแล้วก็โทรมาแล้วยายก็มีแรงแล้วว่ะ
หลานเขยนี่มันปากหวานเนาะ
อืม
<laughs>
ย่าไม่ต้องทนนะเจ็บแล้วก็ไปหาหมอเขาบอก
อันนี้จริงๆทุกคนก็อยากจะบอกแม่ ว่าถ้าเจ็บอะ คือมันถ้ามันรู้สึกไม่ไหวมันต้องไม่ต้องอดทนอะ เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้วไง มันทนเหมือนคนอายุเยอะเหมือนตอนที่เราอายุน้อยไม่ได้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
จบ
อร่อยไหมคุณภรรยาทำ
อร่อย
อร่อยมากเอาลองกินให้ดูสิ
ลำ
อ้าม <laughs> อร่อยเหลือเกิน
เจ้าตำรับเลยนะนี่
น่าจะไปทำขายเนาะ
เจ้าตำรับ
เจ้าตำรับมาจากเชียงรายโดยตรง
คือในจานนี่จะมีแต่ผักนะ หมูมันแพงไง <laughs> อันนี้เป็นสมาคมคนก้มหน้า
แต่อันนี้เนี่ยหลังอาหารนะให้กินแต่ก่อนอาหารถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องกิน
คนนี้ยิ่งก้มกว่าคนอื่นเลย เมิดวัน
ตกงาน
งานไม่มีทำก็ต้องไถโทรศัพท์เล่นต่อไป
นี่หลังอาหาร อันนี้กินได้
หัวเราะ
เออน้อย
แล้วพ่อคงดังไป อร่อยไหมครับ อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยเนี่ย ตัวนี้ชื่อดาวเรือง
ดาวเรืองมันชื่อดาวรวยนี่
อันนี้ใช่ไหมที่เขาเอาพันธุ์ไปปลูกตรงบ้านนะน้อย
พ่อพันธุ์
บรามัน
บรามัน
อันนี้คือบรามันผสมบราซิลใช่ไหม ทำไมมันตัวเล็กวะบรามันมันตัวใหญ่นะ
ไทย
อันนี้พ่อ
อ๋อ
เอาพ่อบรามันมา
พ่อบรามัน
อ๋อ แล้วลูกมันก็จะได้ตัวใหญ่ อุ้ยหล่อมึงนี่คือแบบว่ากลับไปสู่วัฏจักรตอนกูเป็นเด็กน้อยเลย ผสมวัวอยู่นั่นแหละ
ก็ดูแลง่ายกว่า ตัวพันเนี่ย
แล้วมึงพามันไปเดินเล่นไหม
นี่ก็แปลงหญ้าก็อยู่นี่เราก็ปล่อย
นะ อ๋อโอ้ยชีวิต
ไปถ่ายรูปอินทผลัมไปนั่น
ดี
นี่ก็มีความสุขดีนะ อาจจะมาอยู่บ้านเลี้ยงหมาเนาะไอเอ็ม
อืม พี่เขาน่าจะเหงาแล้วเนี่ย
ก็กิน2 ปีแล้วแม่งก็ยังอยู่
ไม่มึงกินลูกสีดำหรือสีแดง
สีแดงเข้มอ่ะ
ไหนลองนะ
แต่มันจะฝาดหน่อย
กินแล้วขาจะตายวะเนี่ย
ไม่ตาย <laughs> มันอาจจะมี2,000
สองสี กินลวงขวางเป็นไรคุณนาย แต่มันจะฝาด
โอ้ยกินไม่ได้ดอกฝาดโทษ
กินได้ แต่คือมันยังฝาดมากเกินไปอยู่
มันฝาดมาก
แต่มันยังไม่สุก ดีเท่าไหร่
กินไหมลูกอ่ะ ดีมาก เป็นหมากินอินทผลัมได้เฉย อร่อยไหมอ่ะ ไม่อร่อย โอเค
ไม่อร่อย ฝาด
กูต้องการน้ำเปล่า
ดูเขานั่ง
แถวนี้มีพันนี้มีแค่บ้านนี้หรอ
ว้าว ชูสองนิ้ว
เอามาพักให้มันแข็งแรงก่อน
ให้หญิงแก่เขาทันใจเขา
ไป
มา
ไปก็ไอเอ็มไป
ไปใส่มันจะปูมันแล้ว
อานาก็ใส่เถอะ ช่วยใส่หน่อย
ได้แต่ของตัวเองก็ใส่ไม่ครบสักทีเลย
แล้วเจอกันใหม่นะคะคุณอาคุณยาย
จ้า บ๊ายบายโชคดีกันทุกคนร่ำรวยเฮงเฮงรวยๆซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูก
ครับสาธุสาธุครับ
เสี่ยงใบละงวดละหนึ่งใบก็พอ
โอเค bye bye ขับรถดีๆนะคะคุณอา
จ้าเจอกันเด้อ
จ้า
ให้โชคดีขอให้มีทาง <laughs> เดินทางปลอดภัย
<laughs> ขอให้ร่ำรวยสาธุ
ขอให้ร่ำรวยสาธุ